เอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม nichill อีกเช่นเคยกับเกม Red Alert สาม Uprising นะครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะมาลองเล่นแมตช์เกินตัวนะครับทุกคน แมตช์ที่คิดว่าตัวเองไม่น่าจะไหว แต่ผมก็อยากลองดูอยู่ดีนะครับ ก็คือเป็นด่าน หก คนนะครับ ฝั่งละสาม ตอนแรกผมว่าจะเอา medium แต่ไหนๆก็เอาละ เอาเป็น hard เลยแล้วกัน <laughs> รู้สึกเกินตัวไงก็ไม่รู้อะไป hard hard ให้หมด เอาจริงๆผมคิดว่าอย่าว่าแต่ชนะเลย ผมจะเอาตัวรอดได้นานแค่ไหนมากกว่า อย่างน้อยผมคิดว่าก่อนตายเนี่ย ผมอยากจะจัดการที่ได้สักสักทีมหนึ่งก็ยังดีก่อนตายนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าผมว่าฝีมือผมยังไม่พอเล่นแบบนี้มั้ง คือมันก็ยังมี hard ช่วยสองทีมไง ประเด็นคือยังมี hard ช่วยอยู่สองทีม แต่ถึงอย่างนั้นก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะชนะเลยว่ะ แต่ก็อยากลองดูโอเคครับ ทางนั้นก็ไปกันเลยครับทุกคน ทีมก็สุ่มนะ อย่างที่เห็น ส่วนที่ตั้งนี่ก็แยกฝั่งไปเลยฝั่งเรากับฝั่งเขา ไปกันโลด ไหนดูสิ
Building.
พันธมิตร ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิน ถ้าเล่นเป็นแบบ hard เนี่ย ผมจะเล่นทุกวิธีให้ชนะ แน่นอนว่าวิธีที่ได้ผลที่สุด ทุกคนก็คงจะรู้ดีสินะ
Construction complete.
ไป
New construction options.
เหมือง
Building.
ป้อมปืนข้างหน้ามีแคมป์
Building.
ข้างหลังขึ้นมาได้ ทางนั้นก็ต้องระวังข้างหลังด้วย โอเค ระวัง ระวังทางขึ้นตรงนี้ โอเค ระวังทางขึ้นกับข้างหลัง
Construction complete. Construction complete.
โอ้
New construction options.
ต่อด้วยฐานคน
Building.
ป้อม ปืน
Prospector on duty. Enemy units detected.
ตรงนี้ก็มีเหมืองด้วยว่ะใกล้ๆ นั่นไง แม่ทะเลส่งหมามาสำรวจละ งานเร็วดิเพื่อน
Construction complete.
ส่งหมามาแย่ก่อนเลยเว้ย
New construction options.
โป๊ะ ต่อด้วยโรงไฟฟ้า
Building.
ป้อมปืนอีกหนึ่ง
Building.
เดี๋ยวติดไว้ข้างหลังด้วย พื้นที่เราสุดแค่นี้ โอเค งั้นต้องตั้งข้างล่างนั่นแหละ
Construction complete.
ตามด้วยเหมืองอีกอันหนึ่งก่อน
Building.
เอา
Training.
คนยิงมาห้าคน
Construction complete.
แล้วก็
Enemy units detected.
ตั้งไว้ข้างหลัง ป้อมหนึ่งนะ
Our ally is under attack.
มาพอดี ทันไหมเนี่ย เออ ทัน
Building.
แล้วไป
Construction complete.
เหมือง
Our ally is under attack.
ตามด้วยไฟฟ้า
Building.
ไฟฟ้ายังพออยู่งั้นเอาฐานสร้างรถไป
Javelin right here.
สะพานนี้ สะพานที่ผมว่าผมไม่ควรทำลายนะ เพราะถ้าผมทำลายเนี่ย เดี๋ยวมันต้อง
Enemy engineer detected.
วนมาข้างๆแทน ซึ่งมันจะเจอผมนะ
Enemy base detected.
ฉะนั้นสะพานเอาไว้งั้นแหละ แต่ถ้าเกิดผมอยู่ทีมกลางอาจจะกลับกัน
Construction complete.
ผมจะทำลายสะพานให้มันไปหาเพื่อนแทน
Construction complete.
ตาม ตามสไตล์ครับ ให้เพื่อนรับหน้าให้
Building.
เอ้ย มีเพื่อนก็ต้องใช้งานให้คุ้มสิ
New construction options.
เอ่อ ลงไฟฟ้าต่อ
Building.
ไฟจะหมดละ อยากได้ ไอ เอฟ อยากได้ เอฟ เอ วี อยู่นะแต่
Our ally is under attack.
ยังละกัน ยังละกัน
Construction complete. Enemy units detected.
โอ้
Construction complete.
ต่อไปก็
Building.
ฐานเครื่องบิน
Enemy engineer detected.
ป้อมปืนด้านหลังอีกอันหนึ่ง เออ ใช่ สร้างรถเหมือง
Building.
สัก สองลำแล้วกันนะสองลำ
Our base is under attack.
เริ่มอุ้ย
Construction complete.
มันเริ่มเอารถถังมาแล้วนี่หว่า นี่เลย เอ่อ ลานเครื่องบินไว้นี่
New construction options.
ลงไฟฟ้าอีกหนึ่ง
Building.
Need someone to take a look around?
Our ally is under attack.
Prospector.
แล้วก็กางไว้ตรงนี้แล้วกัน
Right away.
Construction complete.
ลงไฟฟ้าต่อ
Enemy base detected.
โบนัส ขอดูหน่อยสิว่าพวกมันมี อะไรกันบ้างละ
Surveillance sweep ready. Select location.
หนึ่ง โอเคศัตรูเรา
Need someone to take a look around?
เป็นพันธมิตร
Enemy units detected.
สองพันธมิตร โอ้ พันธมิตรหมดเลยเว้ย แล้วเพื่อนเราอะ โซเวียต ญี่ปุ่น โอเค เพื่อนเราหลากหลายดีเว้ย เอ่อ
Building.
แลบมา โคโนสเฟียมาเลย
Enemy engineer detected.
Let's have a look around.
Building.
รถอีกคันตั้งไว้ นี่แล้วกัน
I didn't think of that.
Our ally is under attack.
ฝากดูแลด้วยนะครับเพื่อน แม่ มาสอดแนมกัน
Our ally is under attack. Construction complete.
เออ แล้วก็ขอฐานหลักอีกสักอันหนึ่ง
Building. Enemy units detected. Enemy base detected.
ไม่ใช้เลยบุกมั้งวะ
Construction complete.
โอเค
Construction complete.
อพอลโลไฟเตอร์ โคโนสเฟียเอา
Enemy engineer detected.
โคโนสเฟียไว้ไหนดีวะ เอาไว้นี่แล้วกัน
Building.
รู้สึกว่าฐานแคบๆให้ตายเถอะ
A unit is under attack. New construction options.
ลงไฟฟ้าได้ละ
Building. Our base is under attack.
หึ
Low power. Unit lost.
เอากำ
Our construction yard is under attack. Training.
เฮ้ย มาถึงก็เอาเลยเหรอ
Construction complete. Construction complete.
สวยละสวยละ
Our building has been infiltrated.
รถฐาน ไม่ต้องแล้วรถฐานไม่ต้องแล้ว
On hold. Cancelled. Building.
รถมา
A unit is under attack.
คนสอยไม่ต้อง
Cancelled.
หมา มา
Enemy units detected. Training. Our base is under attack.
ไป
Enemy base detected.
โอ้ย ไม่ทัน
Our ally is under attack. Enemy engineer detected.
โอ้โห เรียบร้อยเปิดแป๊บเดียว โอ้โหออกมาคือตายอ่ะ เอ้ยแล้วแล้วจะอยู่นิ่งๆทำไมเดี๋ยว
Building.
ผม
Civilian sweep ready.
สร้างสิโว้ยสร้างอะไรสร้างได้สร้างมา เออยังมีป้อมหลังอยู่นี่หว่า
Construction complete. A unit is under attack. Our base is under attack.
เร็วเลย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 โอ้โห นี่เอ็งยิงคนจริงมะเนี่ย มันสักอะไรมาทำไมหนังหนาขนาดนี้
Construction complete. Training. Enemy engineer detected.
ไม่ได้ละ
Building.
ไม่ได้ละ
Enemy units detected. Our ally is under attack.
รู้สึกว่าผมจะ ประมาทเกินไปแล้วทุกคน
Building.
ไม่ได้แล้วอ่ะ
Our ally is under attack.
โอ้โห
Unit lost. Construction complete. A unit is under attack.
เน้น เน้นรถถังก่อนรถยิงคน ไม่เท่าไหร่เอารถถังก่อน
Our base is under attack. Construction complete.
โอ้โหตาย ตายตายตาย
Cannot deploy here. Training.
โอ้โห โดนหนักเลยอะ
Where's the trouble? Ready, sir. Where's the trouble?
โอ้โห ไม่ได้ ละ
Our ally is under attack. Building.
ไม่ได้ละ เปขืนเป็นแบบนี้ที่อยู่ไม่ นานแน่นอน
Our base is under attack.
ไป
Peacekeeper ready for contact.
Enemy base detected.
En route. Ready, sir. Where's the trouble?
A unit is under attack.
ไป
Tactical unit.
จัดการมัน
Armed ready, sir. Where's the trouble? Waste them.
มียศด้วยไอตัวนี้มียศซะด้วย
Construction complete.
Ready, sir. Where's the trouble? Standing by.
เอ
Confirmed.
อ ไม่ได้ละ เอาแลบพังไปแล้ว
Enemy units detected. Building.
โอ้โหอย่าว่าแต่บุกเลย แค่ป้องกันตัว
Our ally is under attack.
เองก็หืดขึ้นคอแล้วว่ะ ไป
Advanced aeronautics upgrade authorized.
ออกมา
Training.
ออกมาเยอะ
A unit is under attack.
ๆแบบนี้มันไม่ได้ละ
Building.
Ready, sir.
ป้อมปืน เพิ่ม
Where's the trouble?
Unit lost.
โอ้โหมันเน้น เน้นเครื่องบินเหรอ
Ready, sir. Where's the trouble?
มันก็ Apollo Fighter มา
Building.
Ready, sir. Where's the trouble?
อืม
Chronosphere ready. Construction complete.
โอเคเดี๋ยวผมขอตั้งแลบไว้ใน
Ready, sir.
New
ในหน่อย
Where's the trouble?
construction options. Construction complete.
อัปเดต
Ready, sir. Where's the trouble?
เอาเสานี้มาด้วย
Building.
อัปเดตเสร็จจะเอาไอ้นี่ต่อ เอ่อ โรงไฟฟ้า
Enemy base detected. Enemy engineer detected.
ผมต้องรีบบุกแล้วว่ะ ไม่งั้นไม่รอดแน่
Upgrade complete. New construction options. Our ally is under attack.
Talk to me. That's affirmative.
ผมอยากได้ เอฟ เอ วี ด่วนเลยตอนนี้
Building. A unit is under attack.
Kick the tires and light the
Building.
เอา
fires.
นี่เลยมา
Command,
มา อยู่นี่
here we go.
อพอลโลมาดักไว้
Enemy units detected. Construction complete.
โรงไฟฟ้า ตั้ง
Building.
เหมือง เหมือง ผมว่าน่าจะยังตั้งได้อยู่นะ
Our preparations are complete.
เออ นี่แหละ
Nothing to worry about.
มา
Ready to siege.
Enemy commando detected.
เหมืองเสร็จทีนี้ต้องลงไฟฟ้าละ
Enemy engineer detected. Construction complete.
โป๊ะ
Building.
เดี๋ยวลงไฟฟ้า
Our preparations are complete.
Prospector on duty.
Construction complete.
โอเค ได้ละ ทีนี้ก็ อัปเกรดขั้นสาม
We'll put them to rest. Confirm.
มา ตั้งเอาไว้
Enemy units detected. Enemy commando detected.
Set to deploy.
ดูเหมือน มันไม่ค่อยมาข้างหลังกันนะ
Our ally is under attack.
ผมมีป้อมปืนข้างหลังอันเดียวเองเนี่ย
Enemy engineer detected. Building.
เดี๋ยว อัปเดตเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเอาเหมืองอีกหนึ่งอัน หึ
Standing by. Four, sir.
โอ้โอเคมาทิ้งระเบิด
A unit is under attack.
เรียบร้อย โอเค พอมีอะไรป้องกันฐานขึ้นมาหน่อย
Enemy base detected.
ขออีก
Building. Our base is under attack.
หนึ่งลำแล้วกัน เออ ค่อยมีอะไรขึ้นมาหน่อย
Our ally is under attack. Construction complete.
ข้างหลัง ก็ควรมีไว้นะ ข้างหลังเนี่ย
Our preparations are complete.
สักอันหนึ่ง
Enemy units detected.
We must be prudent.
Super Weapon ตอนนี้จำเป็นปะวะ
Upgrade complete. New construction
ตอนนี้ Super Weapon
Understood.
options.
อาจจะยังไม่ จำเป็นขนาด
Our ally is under attack.
นั้นนะมั้งแต่มันก็ควรมีอยู่แล้วล่ะ เออ อ่า ตั้งแล้วกัน
Building.
Super Weapon ซะหน่อย
Building. Our ally is under attack.
โอเค
Building. Enemy base detected.
Future Tank ละ
Under control.
Warning. A proton collider has been detected.
ทีนี้มันก็
Construction complete.
ไม่
Enemy commando detected.
ไม่ค่อยกล้าบุกแบบบ้าๆแล้วล่ะ
Insufficient funds. Enemy units detected.
ตูมโอเค มีตัวตัดกำลังมาละ มันจะบุกเข้ามาทีนี้ไม่ง่ายละ
Warning.
ยกเว้นข้างหลังนะ
A proton collider has been detected.
ข้างหลังมันเข้าได้อยู่
Building.
โอเคครับ ดูดีขึ้น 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 ทีนี้ โอ้โหตัง
Insufficient funds.
ตังเกี้ยง
Our ally is under attack.
เราตังไปลง กับ Future Tank กับ
A unit is under attack.
Super Weapon อยู่
Surgical strike ready. Construction complete.
ไหน
Select location.
อ้าว
Warning, a proton collider has been detected.
ยังยังโบนัสแต่ผมเก็บไว้ก่อน
Insufficient funds.
เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวตอนที่ผมบุก ผมจะโถมมันเลยจะจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Cannot deploy here.
หืม
Enemy units detected.
โอ้โห super weapon สีชมพู เขียว
Our ally is under attack.
โอ้โหฝ่ายตรงข้ามมันมีครบเลยนี่หว่าสามทีมเลยเนี่ย
Enemy engineer detected.
แล้วจะลงของใครเนี่ย
Insufficient funds. Our base is under
Talk to me.
แจ็ค
On point.
attack.
พอตจะลงที่ใคร
Construction complete.
Scanning perimeter.
ที่เร็วที่สุดคือสีชมพูก็คือตรงกลาง
Enemy commando detected.
Future tank operational.
Unit lost.
Who wants a ride?
ไปรถไป
Let's go then.
Insufficient funds.
ไปตูมั่งตูก็มีครับนี่นะ ลงไฟฟ้าด้วย
Building.
ลงไฟฟ้าเสร็จค่อยเอาไอ้นี่ โอ้ future tank ลำเดียวไม่พออ่ะ เร็วที่สุดเล็กสี่นาทีเหรอ future tank ใช้เวลาผลิตลำละสามเออสามสิบนาทีไม่ใช่สิสามสิบวิ
Enemy units detected. Enemy engineer detected.
นาทีนึงก็สองคัน
Insufficient funds. Our ally is under attack.
แต่ปัญหาคือ ตอนนี้ตังเราก็ไม่ได้วิ่งขนาดนั้นด้วยสิ
Enemy commando detected. Construction complete.
เฮ้ยผมว่าผมว่าผมว่าน่าจะต้องฝากอะไรบางอย่างไว้กับเพื่อนบ้านบ้างว่ะเราสามารถฝากฐานไว้ที่เพื่อนบ้านได้นะครับทุกคน
Our ally is under attack.
เอ่อ เหมือง
Building.
Future tank operational.
Insufficient funds.
มีความรู้สึกว่าถ้ามันถ้ามันได้เมื่อไหร่ผมว่ามันต้องยิงหาผมแน่เลยว่ะไม่รู้ทำไมแต่ผมรู้สึกว่า มันจะเป็นอย่างนั้น
Enemy units detected.
โอ้มี Quadcopter ซะด้วย Quadcopter ถ้าผมลงเสร็จปุ๊บผมจะถูกย่อส่วนให้กลายเป็น future tank ขนาดเล็กแล้ว damage ผมจะลดลง
Insufficient funds. Our construction yard is under attack. Our base is under attack.
อื ม ช่วยตายละตายละตายละถ้ามันมาต้องใช้ Apollo Fighter สู้อย่างเดียววะเนี่ยป้อมปืนผมพังหมดแล้วทีนี้พินาศ หมด
Enemy units detected. Insufficient funds. Construction complete.
Future Tank ขอให้กลำได้ไหมอย่างน้อยถ้าไม่สี่ขอสามก็ยังดีวะอุ้ยแล้วประเด็นคือ
A unit is under attack.
มีเครื่อง บินไล่ยิงด้วยนะ ประเด็น
Our ally is under attack. Enemy commando detected. Insufficient funds. Enemy engineer detected.
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นแวบๆ Athena Cannon Athena Cannon ก็มาว่ะ
Future tank operational.
เอ่ออีกอันนึงผมตั้งไว้ตรงนี้เนาะอ้าวเพื่อนเอาไปเรียบร้อยเอาไงล่ะทีนี้เอ้ยถึง
Enemy units detected.
Prospector on duty.
Insufficient funds. Building.
นั่นไงมาละ
Building. Our ally is under attack.
Apollo Fighter ออกลง
In the clear.
Our base is under attack.
Cut 'em up.
A unit is under attack.
Apollo Fighter แม่งสอยอากาศโหดชิบหายเลยทุกคนบอกให้
Enemy engineer detected.
พังพังพังนี่เอาอันนั้น
Construction complete. Our ally is under attack.
พัง
Guys are all ours.
Insufficient funds.
Count me in.
มันมันจะยิงไหมอุ้ยโอเคยังดีนะที่มันปรับเป็นโหมดปืนถ้ามัน
A collector is under attack.
เป็นโหมดปืนใหญ่นี่แย่เลย ได้ยัง สามลำเหรอ
Greetings, Future Tank operational.
สี่ลำโอเค
Select target. Construction complete. Our base is under attack. Insufficient funds.
Ready for battle.
ปึ๊บ
Charge weapon.
Enemy engineer
ฐานหลัก
Retiring target.
detected. Our ally is under
Resetting.
ตามด้วยฐานรถ
attack.
Destroy. Kill. Affirmative.
Unit lost.
ไป Athena Cannon
A unit is under attack.
โจมตีโคตรแรง Athena Cannon
Resetting. Attack.
Select target.
โอเค
Receiving damage.
ดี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  ทำลายโรงไฟฟ้ามันซะ
Conflict in progress. Estimate results. Complying. Conflict in progress.
ไป
Burn him up.
ปื๊ดเอ้ยไม่พัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Enemy engineer detected.
แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะละ
I'm ready. In the chute.
Apollo Fighter มาอยู่ข้างบน
Enemy units detected.
ส่วนโรงไฟฟ้าเดี๋ยวผมฝากไว้บ้านเพื่อนด้วย เพราะเผื่อผมเป็นอะไรไปเงี้ยผมจะได้มีไฟใช้อยู่
Building. Insufficient funds.
Future tank operational.
ผมว่า ใกล้เวลายิงแล้วอีกสี่สิบกว่าวิเอง
Our ally is under attack.
นี้
Time bomb ready.
ถ้าเกิดมันยิงลงมาสิ่งที่ผมต้อง
Construction complete. Select location.
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า อีกสามสิบกว่าวิ
I am ready.
ไป Future Tank ไปอยู่ข้างล่างเลย
Affirmative. Future Tank X one.
ผมว่ามันยิงมาใส่ผมได้แหละ มันยิงใส่ผมแน่ๆ
Insufficient funds. An enemy has been defeated.
ฉะนั้นโรงไฟฟ้าผมฝากไว้กับเพื่อนเลยจบ
Enemy units detected. Building.
ผมว่ามันยิงใส่ผมแน่
Our ally is under attack.
Future tank operational.
Select location.
ก็จะพังแล้วนี่หว่า แต่หยุดไม่ทันหรอกสองวิ โดนแน่นอน
Construction complete.
เรียบร้อยยิงใส่ตูใช่ไหม
Insufficient funds. Warning.
ใช่ไหม
A proton collider has been launched.
นั่นไงยิงใส่ผมจริงด้วย
Our construction yard is under attack.
เฮ้ย ฐานหลัก
Our base is under attack.
อุ้ยเกือบ
A collector is under attack.
เกือบไปแล้ว
Building.
ซ่อมเลยซ่อมเลย
Repairing.
อุ้ยเกือบ ฐานหลักพังนี่ผมต้องสร้างรถฐานใหม่ด้วยนะ
Insufficient funds.
อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยังดีรอดตายมาได้
Ready for battle. Complying.
โอเค ยังดีอยู่ยังดีอยู่
Construction complete.
ปึ๊บทีนี้ก็เอา
New construction options.
engineer มา
Training.
สักสี่คนก่อน
I am ready.
Surgical strike ready.
In the clear.
Insufficient funds.
Future tank operational.
สองลำนี้กระสุนจะหมดละไปเติมก่อน
Give me the word. Ah, so soon?
โอเคเติมซะเติมซะ เหมืองโอ้โห
On time as always.
คนแรกจัดการฐานหลักก่อนเลยเดี๋ยวพัง
Structure repaired.
โอเค หมดห่วงไปหนึ่ง
Insufficient funds.
เดี๋ยว ตาตูมั่ง
Our ally is under attack.
เดี๋ยวตาตูมั่ง เดี๋ยวก็ อ้าว พังแล้ว โอเคครับ
On time as always.
ผมว่าตรงกลางน่าจะจบแล้วล่ะ ต่อ ไปก็
Chronosphere ready.
เหมืองก่อน แล้วกันสำคัญกว่า
I know just the trick.
ฐานสร้างรถ
Structure repaired.
Systems online.
เอาละ
Insufficient funds.
ขอ engineer สักคนหนึ่งได้ไหม เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวผมเอาริมสุดแล้วกัน
On time as always.
เพราะว่าตรงกลางนี่โดน กวาดล้างไปละ
Proton collider ready.
เอาละ เอ้า ไอ้ริมสุดนี่มันยังอยู่หรือมัน
Select location.
Future tank operational.
จบไปแล้วเนี่ย อยู่เปล่า
Insufficient funds.
อ้าวโดนเก็บไปแล้วเห รอ
On time as always.
งั้นก็เหลือแค่ตรงนี้อะดิ
Select target.
อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ สนุกละสิ
Our ally is under attack.
ผมก็นึกว่า
I am ready.
มันเพิ่งเสียไปทีมเดียวคือสีส้มไม่ใช่
Select target.
ทีมริมสุดโดนจัดการไปแล้ว เอ่อ อุ๊ย นี่เลย
Hello.
หวัดดี จ้า
Future Tank X one.
สุดท้ายผมว่า super weapon คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
Enemy out of range.
เฮ้ยนี่นี่ Athena Cannon เอาก่อนเลย
Destination set.
เอาก่อนเลย ตัวดีเนี่ย เอาก่อนเลย Athena Cannon เนี่ย
A unit is under attack.
Set to kill.
Athena Cannon ข้อดีมันคือยิงแรงมากนะครับมากๆ
Destroy.
แต่ข้อเสียคือมันก็เปราะ
Deluxe time bomb ready.
มากๆเช่นกัน เปราะชิบหาย
Retiring target.
An ore mine is nearing depletion.
แต่ก็อย่างว่าเลยทุกคน
Okay.
ถึงมันจะเปราะ แต่การโจมตีมันโคตรแรง
Attack.
ไม่ใช่แรงธรรมดานะ โคตรแรง โอ้
Destination set.
ต่อไปก็ข้างบนละ
I have the tools.
จริงๆไม่ต้องซ่อมก็ได้มั้ง แต่ว่าเออซ่อมไปเถอะ
Need a repair? I can fix it.
เพื่อความสบายใจ
Structure repaired.
หึ ตัวเลยวะ
Enemy base detected. An ore mine is nearing depletion. Building.
เอ้ยผมว่า Future Tank ไม่ต้องแล้วล่ะ
On hold.
ถ้าจะเอาผมว่าเอาเครื่องบินดีกว่า
Cancelled. Building.
ตะเวนยิง
Systems online.
ไป
Tracking target.
ตามเก็บงาน
An enemy has been defeated.
หมดยังเนี่ย อ๋อเหลือสีชมพู
Moving. I move.
ไปใช้ไป
Select target. An ore mine is nearing depletion.
ใช้ซะหน่อย ตุ้ม กลายเป็นว่าผมใช้ไม่คุ้มเลยว่ะ ยังเหลือ
Select target.
โอเคหมด เอ้า ยังมีอีกกันเนี่ย
Select target.
อาจัดไป
Select location.
ช่วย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 
Surveillance sweep ready.
Gunship all checked out.
ทำลายรถเหมือง ได้ไหมเนี่ย
A unit is under attack.
เครื่องบินผมได้สักลำยังวะ เอาได้นี่ ไป
Harbinger all set. Whatever you like.
จะทันไหมเนี่ย ไป
Take that one.
ไม่น่าจะทันมั้ง กว่าจะมาเพื่อนก็น่าจะจัดการแล้วล่ะ อันนี้อะไร โอ้ยูริโกะจบละฐานหลัก นายมีบุญแค่นี้ละเพื่อน
You are victorious.
เรียบร้อย ชนะด้วย ที่ผมจัดการได้จริงๆอ่ะก็มีแค่ทีมเดียวนะ โอเค ก็ โอเค ก็ยังจัดการที่ทีมหนึ่งก็ยังดีวะ ไหนดูซิ สีที่แพ้ฐานแรกนี่ โอเคครับ สีเขียวไปก่อน โอ้สีเขียวไปฐานแรกเลยเหรอ แสดงว่าสีเขียวนี่ไปก่อนสีส้มอีกนะเนี่ย โอ้สีเขียวนี่ไปก่อนฐานสีส้มซะอีก แล้วก็ตามมาด้วยสีส้มก็คือที่ผมจัดการแล้วก็ตามด้วยสีชมพูฐานสุดท้ายนะครับ โอเค อย่างน้อยเราก็ยังมีประโยชน์กับเพื่อนอยู่ โอ้โห นึกว่าเราจะให้เพื่อนช่วยแบกอย่างเดียวซะแล้วสิ โอเคครับ ดังนั้นก็เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีจ้า